เลวีนิติบทที่สิบเจ็ด การฆ่าสัตว์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่อาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาและแก่คนอิสราเอลว่า ต่อไปนี้เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาไว้ ถ้าชาวอิสราเอลคนใดฆ่าโคหรือลูกแกะหรือแพะในค่าย หรือฆ่าภายนอกค่ายและไม่ได้นำมาที่ประตูเต็นท์นัดพบเพื่อถวายเป็นของบูชาแด่พระยาเวห์ที่หน้าพระพลาแห่งพระยาเวห์ผู้นั้นต้องมีโทษด้วยความผิดเรื่องเลือดคือเขาทำให้เลือดตก ให้ไล่ผู้นั้นออกจากชนชาติของตนทั้งนี้เพื่อให้คนอิสราเอลนำเครื่องบูชาซึ่งเขาถวายที่ท้องทุ่งมาถวายแด่พระยาเวห์มายังปุโรหิตที่ประตูเต็นท์นัดพบฆ่าสัตว์นั้นเป็นสารติบูชาถวายแด่พระยาเวห์และปุโรหิตจะเอาเลือดสัตว์นั้นประพรมแท่นบูชาของพระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบ และเผาไขมันให้เป็นกลิ่นพอพระทัยถวายแด่พระยาเวห์ พวกเขาจะต้องไม่ฆ่าสัตว์บูชาถวายปีศาจแพะซึ่งเขาทั้งหลายเคยกราบไหว้อีกต่อไป ให้เรื่องนี้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรสำหรับพวกเขาตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขาทั้งหลายและจงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่าคนอิสราเอลคนใดหรือคนต่างด้าวคนใดผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา ที่ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชา และไม่ได้นำเครื่องสัตวบูชานั้นมาที่ประตูเต็นท์นัดพบเพื่อถวายแด่พระยาเวห์ก็ให้ไล่ชายผู้นั้นออกจากชนชาติของตน ห้ามรับประทานเลือด ถ้าคนอิสราเอลหรือคนต่างด้าวคนใดผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้ารับประทานเลือด เราจะตั้งหน้าต่อสู้บุคคลผู้รับประทานเลือดนั้น และจะไล่เขาออกจากชนชาติของตนเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวอยู่ในเลือด เราได้ให้เลือดแก่เจ้าทั้งหลายเพื่อใช้บนแท่นบูชาเพื่อจะลบมลทินของเจ้าทั้งหลายเพราะว่าโลหิตเป็นสิ่งที่ใช้ลบมลทิน เพราะชีวิตเป็นเหตุเพราะฉะนั้นเราจึงได้พูดกับคนอิสราเอลว่า ห้ามคนใดในพวกเจ้ารับประทานเลือดหรือคนต่างด้าวผู้อาศัยท่ามกลางเจ้า ก็ห้ามรับประทานเลือด เมื่อคนอิสราเอลคนใดหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขาไปล่าสัตว์หรือนกเพื่อนำมารับประทาน ก็ให้หลั่งเลือดของมันออกแล้วเอาดินกลบ เพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวก็คือเลือดของมันนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงได้กล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่าห้ามเจ้ารับประทานเลือดของสัตว์ใดๆ เพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวก็คือเลือดของมันนั่นเอง ผู้ใดรับประทานก็ต้องถูกขับออก และทุกคนไม่ว่าชาวเมืองหรือคนต่างด้าวผู้รับประทานสัตว์ที่ตายเอง หรือที่ถูกสัตว์อื่นกัดตายต้องซักเสื้อผ้าและอาบน้ำ และเป็นมลทินอยู่จนถึงเวลาเย็นแล้วจึงจะสะอาดได้ ถ้าเขาไม่ซักเสื้อผ้าหรืออาบน้ำเขาต้องรับโทษของเขา เลวีนิติบทที่สิบแปด เรื่องเพศสัมพันธ์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลายห้ามเจ้าทั้งหลายทำเหมือนที่ทำกันในแผ่นดินอียิปต์ซึ่งพวกเจ้าเคยอาศัยอยู่นั้น และห้ามพวกเจ้าทำเหมือนที่ทำกันในแผ่นดินคานาอันซึ่งเรากำลังพาพวกเจ้าเข้าไปนั้น ห้ามเจ้าทั้งหลายประพฤติตามกฎเกณฑ์ของพวกเขาเจ้าทั้งหลายจงทำตามกฎหมายของเราและรักษากฎเกณฑ์ของเราและประพฤติตามเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจึงต้องรักษากฎเกณฑ์ของเราและกฎหมายของเรา ผู้ที่ทำตามจึงจะมีชีวิตอยู่เราคือยาเวห์ห้ามให้ผู้ใดเข้าใกล้ญาติสนิทของตน หรือเปิดของลับของเขาเราคือยาเวห์ห้ามเปิดของลับของบิดาเจ้า คือของลับมารดาเจ้าเพราะนางเป็นแม่ของเจ้า ห้ามเปิดของลับของนาง ห้ามเปิดของลับของภรรยาของบิดาเจ้าเพราะเป็นของลับของบิดาเจ้า ห้ามเปิดของลับของพี่สาวหรือน้องสาวของเจ้าคือของบุตรสาวของบิดาเจ้าหรือของบุตรสาวของมารดาเจ้าไม่ว่าที่เกิดในบ้านหรือเกิดที่อื่น ห้ามเปิดของลับของบุตรสาวของบุตรชายของเจ้า หรือของบุตรสาวของบุตรีของเจ้าเพราะว่าของลับของพวกเธอก็เป็นของลับของเจ้าเอง ห้ามเปิดของลับของบุตรสาวของภริยาของบิดาเจ้า ซึ่งเกิดจากบิดาเจ้าเองเพราะว่าเธอเป็นน้องสาวหรือพี่สาวของเจ้า ห้ามเปิดของลับของอาหญิงหรือของป้าเพราะเธอเป็นญาติหญิงที่สนิทของบิดาเจ้า ห้ามเปิดของลับของป้าหรือน้าหญิงของเจ้าเพราะเธอเป็นญาติหญิงที่สนิทของมารดาเจ้า ห้ามเปิดของลับของลุงหรืออาชายของเจ้า คือห้ามเข้าหาภรรยาของเขาเพราะนางเป็นป้าสะใภ้หรืออาสะใภ้ของเจ้า ห้ามเปิดของลับของลูกสะใภ้ของเจ้า นางเป็นภรรยาลูกชายเจ้า ห้ามเปิดของลับของนาง ห้ามเปิดของลับของภรรยาของพี่ชายหรือน้องชายของเจ้า นางเป็นของลับของพี่น้องผู้ชายของเจ้า ห้ามเปิดของลับของบุตรสาวของสตรีคนใดที่เจ้าได้เปิดของลับของนางแล้ว และห้ามนำบุตรสาวของบุตรชายของนางหรือบุตรสาวของบุตรสาวของนางไปเปิดของลับเพราะว่าพวกเธอเป็นญาติหญิงที่สนิทเป็นการอาธรรมและห้ามนำพี่สาวหรือน้องสาวของภรรยา มาเป็นคู่แข่งกับภรรยาโดยเปิดของลับของเธอในขณะที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่ เมื่อสตรีคนใดกำลังมีประจำเดือนห้ามเข้าไปเปิดของลับของเธอ ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเพื่อนบ้านของเจ้า ซึ่งทำให้ตัวเจ้าเป็นมลทินกับนาง ห้ามถวายลูกหลานของเจ้าให้พระโมเลกโดยให้ลุยไฟห้ามทำให้พระนามพระเจ้าของเจ้าเสื่อมเกียรติเราคือยาเวห์ ห้ามผู้ชายหลับนอนกับผู้ชายด้วยกัน เช่นเดียวกับหลับนอนกับผู้หญิงเป็นสิ่งพึงรังเกียจห้ามสมสู่กับสัตว์ซึ่งทำตนให้เป็นมลทินเพราะมันและห้ามหญิงคนใดยอมตัวสมสู่กับสัตว์ การทำแบบนี้เป็นเรื่องวิปลาสเจ้าทั้งหลายอย่าทำตัวให้เป็นมลทินด้วยสิ่งเหล่านี้เลย เพราะว่าบรรดาประชาชาติที่เราได้ไล่ไปต่อหน้าเจ้านั้นเป็นมลทินด้วยสิ่งเหล่านี้ และแผ่นดินนั้นก็เป็นมลทิน เราจึงต้องลงโทษแก่แผ่นดินนั้น และแผ่นดินก็สำรอกเอาพลเมืองของตนออกเสีย แต่เจ้าทั้งหลายจะต้องรักษากฎเกณฑ์ของเราและกฎหมายของเรา และห้ามทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้ ไม่ว่าเป็นชาวเมืองหรือคนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้า ประชาชนในแผ่นดินผู้อยู่ก่อนพวกเจ้า ได้ทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้ดังนั้นแผ่นดินจึงเป็นมลทิน แผ่นดินจะไม่สำรอกพวกเจ้าออกหรือเมื่อเจ้าทั้งหลายทำให้แผ่นดินเป็นมลทิน เช่นเดียวกับที่แผ่นดินได้สำรอกประชาชาติที่อยู่ก่อนพวกเจ้าออกไปนั้น เพราะผู้ใดทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้ ให้ไล่ผู้ทำนั้นออกจากชนชาติของตน เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามคำสั่งของเรา ห้ามประพฤติตามธรรมเนียมอันพึงรังเกียจซึ่งพวกเขาประพฤติกันอยู่ต่อหน้าเจ้า และห้ามทำตัวเจ้าให้เป็นมลทินด้วยสิ่งเหล่านี้ เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เลวีนิติบทที่สิบเก้า ความบริสุทธิ์ทางพิธีกรรมและศีลธรรม พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดว่า เจ้าทั้งหลายต้องบริสุทธิ์ เพราะเรายาเวห์พระเจ้าของเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์พวกเจ้าทุกคนต้องเคารพมารดาและบิดาของตนและต้องรักษาบรรดาสบาโตของเราเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าอย่าหันไปนับถือรูปเคารพ และห้ามหล่อรูปเคารพไว้สำหรับตน เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เมื่อพวกเจ้าถวายสารติบูชาแด่พระยาเวห์จงถวายเพื่อให้เจ้าเป็นที่โปรดปราน จงรับประทานเครื่องบูชานั้นเสียในวันที่พวกเจ้าถวายบูชา หรือในวันรุ่งขึ้น ถ้ามีส่วนใดเหลืออยู่จนวันที่สาม จงเผาไฟเสีย ถ้าเอาเครื่องบูชานั้นมารับประทานในวันที่สาม ก็เป็นที่พึงรังเกียจ และจะไม่ได้รับการโปรดปราน และคนที่รับประทานเครื่องบูชานั้นต้องรับโทษของตน เพราะเขาได้ทำให้ของถวายที่บริสุทธิ์ของพระยาเวห์เป็นมลทิน ให้ไล่ผู้นั้นออกจากชนชาติของตน เมื่อเจ้าทั้งหลายเก็บเกี่ยวผลผลิตในไร่นาห้ามเกี่ยวเก็บผลผลิตที่ขอบไร่นาจนหมด เมื่อเกี่ยวแล้วก็ห้ามเก็บเมล็ดที่ตกหล่น ห้ามเก็บผลที่สวนองุ่นจนหมด ห้ามเก็บองุ่นที่ตกในสวนของเจ้า จงเหลือไว้ให้คนยากจนและคนต่างด้าวบ้าง เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ห้ามลักทรัพย์ห้ามโกงห้ามมุสาต่อกัน ห้ามสาบานออกนามของเราเป็นความเท็จ ทำให้พระนามพระเจ้าของเจ้าเป็นที่เหยียดหยามเราคือยาเวห์ ห้ามบีบคั้นเพื่อนบ้านหรือปล้นเขา ห้ามให้ค่าจ้างของลูกจ้างค้างอยู่กับเจ้าจนถึงรุ่งเช้า ห้ามแช่งคนหูหนวก ห้ามวางของให้คนตาบอดสะดุด แต่จงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า เราคือยาเวห์ ห้ามพิพากษาด้วยความอยุติธรรม ห้ามลำเอียงเข้าข้างคนจนหรือเห็นแก่หน้าผู้เป็นใหญ่ แต่เจ้าจงพิพากษาเพื่อนบ้านของเจ้าด้วยความชอบธรรม ห้ามเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องคอยส่อเสียดท่ามกลางชนชาติของตน และห้ามปองร้ายต่อชีวิตของเพื่อนบ้าน เราคือยาเวห์ห้ามเกลียดชังพี่น้องของเจ้าอยู่ในใจ แต่เจ้าจงตักเตือนเพื่อนบ้านของเจ้าเพื่อเจ้าจะไม่ต้องรับโทษเพราะเขา ห้ามแก้แค้นหรือผูกพยาบาทลูกหลานคนชาติเดียวกับเจ้าแต่จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเราคือยาเวห์จงรักษากฎเกณฑ์ของเราห้ามผสมพันธุ์สัตว์ต่างชนิดกันห้ามหว่านพืชสองชนิดปนกันในไร่นาของเจ้า ห้ามใช้เครื่องแต่งกายที่ทำด้วยผ้าสองชนิดปนกัน ถ้าชายใดเข้านอนและมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เป็นทาส ที่ชายอีกคนหนึ่งสู่ขอไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ไถ่ถอนหรือปล่อยเป็นอิสระต้องสืบสวนดูก่อน แต่ห้ามลงโทษเขาทั้งสองถึงตายเพราะว่าทาสหญิงนั้นยังไม่เป็นอิสระ แต่ให้ชายคนนั้นนำเครื่องบูชาชดใช้บาปสำหรับตัวเขาถวายแด่พระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบ คือแกะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปและปุโรหิตจะลบมลทินของเขาโดยถวายแกะผู้นั้นเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปแด่พระยาเวห์เพราะบาปที่เขาได้ทำและเขาจะได้รับการอภัยบาปซึ่งเขาได้ทำนั้นเสียเมื่อพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดินและปลูกต้นไม้ทุกชนิดที่มีผลเป็นอาหารผลที่ได้นั้นต้องเป็นผลที่ต้องห้ามห้ามเจ้ารับประทานเป็นเวลาสามปี และปีที่สี่ผลที่ได้ทั้งหมด จะเป็นของบริสุทธิ์ถวายสรรเสริญแด่พระยาเวห์แต่ในปีที่ห้าพวกเจ้ารับประทานผลไม้นั้นได้เพื่อผลผลิตจะทวีขึ้นเพื่อเจ้าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าห้ามรับประทานเนื้อสัตว์ที่มีเลือดในเนื้อนั้นห้ามเป็นหมอดูหรือเป็นหมอผีห้ามกันผมที่จรหูหรือกันเคราของเจ้าห้ามเชือดเนื้อของเจ้าเพราะเหตุมีคนตายหรือสักเป็นเครื่องหมายใดๆลงที่ตัวเจ้าเราคือยาเวห์ อย่าทำให้บุตรสาวของตนเป็นมลทินโดยให้เป็นหญิงโสเภณีไม่เช่นนั้นแล้วแผ่นดินจะถูกล่วงละเมิดและเต็มด้วยความชั่ว จงรักษาสะบาโตทั้งหลายของเราและเคารพต่อสถานนมัสการของเรา เราคือยาเวห์ อย่าไปหาคนทรงหรือพ่อมดแม่มด อย่าเที่ยวค้นหาให้ตนเป็นมลทินไปเพราะพวกเขาเลยเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าจงลุกขึ้นคำนับคนผมงอกและเคารพผู้อาวุโสและจงยำเกรงพระเจ้าของเจ้าเราคือยาเวห์เมื่อคนต่างด้าวอาศัยอยู่กับเจ้าในแผ่นดินของพวกเจ้าห้ามข่มเหงเขา คนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับพวกเจ้านั้นก็เป็นเหมือนกับคนท้องถิ่นของเจ้าจงรักเขาเหมือนกับรักตัวเองเพราะว่าพวกเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าห้ามทำผิดในการพิพากษาในการวัดความยาวในการชั่งน้ำหนักหรือในการนับจำนวน จงใช้ตาชั่งเที่ยงตรงลูกตุ้มเที่ยงตรง เครื่องตวงเที่ยงตรงเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้ได้พาเจ้าออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ฉะนั้นจงรักษากฎเกณฑ์ทั้งหมดของเราและกฎหมายของเราทั้งสิ้นและทำตามเราเราคือยาเวห์